จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีถวายสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยนางสาวรังสีมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวทิพรัตน์ เติมเพชร อัยการจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ ทหารนักเรียน และประชาชนร่วมพิธี โดยส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ได้นำพานพุ่มเงิน พานพุ่มทองถวายสักการะหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นประธานในพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองและจุดเครื่องทองน้อย บูชาพระราชานุสาวรีย์ พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรี และสวรรคตในวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวมพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษา ตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนานับประการ ทรงพระราชทานความเมตตาต่อชนทุกชั้น ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทรงเอื้ออาทรต่อผู้ทุกข์ยาก ผู้เดือดร้อนโดยทั่วทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อยู่ห่างไกลในท้องถิ่นทุรกันดาร โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน สอดส่องดูแลด้วยพระองค์เองทุกหนแห่ง พระองค์ทรงเป็นพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย โดยแท้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเพียรพยายามนำธรรมชาติกลับคืนสู่แผ่นดิน และทรงช่วยยกฐานะสภาพความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ โดยโครงการของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง และโครงการของมูลนิธิอื่นๆ เปรียบได้ดังดวงประทีปที่โชติช่วง ให้ทั้งความอบอุ่นและสว่างไสวแก่อาณาประชาราษฎร์ทั่วทั้งประเทศ พระบุญญาธิการ พระคุณูปการ และพระคุณธรรมล้ำเลิศเป็นที่ประจักษ์แก่ชนทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน พระเมตตาของพระองค์ยังแนบสนิทอยู่ในดวงใจของผองเผ่าไทยทั่วทุกสารทิศ
ลำดับที่ สิบเจ็ด กองพลทหารราบที่ เก้า ลำดับที่ สิบห้า สำนักงานเหล่ากา ลำดับที่ สิบสี่ ชมรม